ค่ะจะต้องร้อยเจ็ดบาทคันนี้ค่ะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
มาเลยค่ะ
เปิดได้เปิดเลย
เปิดราคาเลย
ออนไลน์ขอบคุณค่ะ เปิดราคามาแล้วซื้อต่อก็ได้ซื้อต่อได้ราคาไปได้ต้องรีบตัดสินใจซื้อเลยค่ะสองเจ็ดสามเราเปลี่ยนแล้วค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันซื้อต่อกันนะสองเจ็ดสามค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันรับเปลี่ยนสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดหนึ่งแปดสามค่ะสองแสนแปดหมื่นสามพันสองพันห้ารับเปลี่ยนแล้วค่ะสองแปดห้าแปดเจ็ดค่ะสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองแปดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองแปดเก้ารับเปลี่ยนแล้วค่ะสองเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าค่ะสองแสนเก้าหมื่นห้าพันสองเก้าห้าสองแสนเก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งสองเก้าเจ็ดรับเปลี่ยนแล้วค่ะสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนับสองสองเก้าเก้าค่ะสามแสนหนึ่งพันรับเป็นแล้วค่ะสามแสนหนึ่งพันสามแสนหนึ่งพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งพันนับสองสามแสนสามพันออนไลน์สามแสนพันนับหนึ่งสามแสนสามพันนับสองสามแสนสามพันบาทที่สามศูนย์สองหกสองค่ะสามแสนสามพันบาทที่ออนไลน์นะคะห้าพันรับเป็นแล้วค่ะซื้อต่อกันเลยค่ะมีมากเลยค่ะสามแสนห้าพันสามแสนห้าพันนับหนึ่งสามแสนห้าพันนับสองสามแสนห้าพันบาทที่สามศูนย์สองหกสามค่ะสามแสนห้าพันบาทที่คุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ
สอง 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 สอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สามแสนห้าพัน ออนไลน์หมายเลข สามศูนย์สองหกสาม สามศูนย์สองหกสาม ประมูลได้ สามแสนห้าพัน บาทออนไลน์ขอบคุณค่ะลำดับที่สามค่ะ Chevrolet Colorado Extra Cab แอล ที ค่ะจะเป็นปี สองพัน